อ่ะ ก็ถามกันมาเยอะนะครับว่าอย่างเงี้ยมันแปลว่าอะไรนะ ดิออไรนะฮะ แล้วก็พลาจิโอเคสนะเฟสปาจะเป็นสีขาวๆนะครับ นะ ฮาเบอร์ ฮาเบนเดนะฮะนะครับแล้วก็เนื้อหยาบก็คือฮาเบนเดเป็นอย่างนี้ สีดำๆเนาะ แล้วก็เนื้อหยาบฟาเนโลโลนะครับ ก็ขอบคุณภาพตัวอย่างที่แปลให้นะฮะ อ่ะ เสร็จแล้วผมก็จะแปลให้ฟัง
ดิออไรต์ ฮอร์นเบลนเด พลาจิโอเคลสเฟลสปา เนื้อหยาบ ฟานไรต์ geology.com
อย่าลืมนะครับ
1 เซนติเมตร
ค้นหาได้นะแล้วก็มาค้นหาได้ด้วยในนี้ดีเฟสปาเป็นยังไงเกลด้วยเป็นยังไง นะ แกนโดโอไรนะครับก็มาหาตรงนี้ได้นะครับ แวบ นะ ในมาเนื่องหน้านี้เราก็มาฟังกันนะครับว่า
กราโนไดโอไรต์ จัดพิมพ์โดยวิทยาศาสตร์ธรณีวิทยา กราโนดิโอไรต์เป็นหินอัคนีที่รุกล้ำซึ่งมีพื้นผิวเป็นพาเนริติก ขนาดเม็ดสามารถมอง
มองเห็นด้วยตาเปล่านะครับแบบนี้นะฮะ ถ้าขออภัยนะครับ คือกลัวจะไม่เข้าใจนะฮะประมาณนี้ นะครับ นะฮะ ใครเจอหินชนิดนี้นะครับก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ก็ขอบคุณเว็บไซต์เจ้าของภาพด้วย นะครับ นะครับ ก็ใครอยากรู้ก็มานะครับมาเว็บนี้เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ นะ เดี๋ยวเราก็ ฟังต่อเนาะ
ทยา หินอัคนีเป็นหนึ่งในสามประเภทหลักของหินที่พบบนโลก อีกสองประเภทเป็นหินตะกอนและหินแปร หินเหล่านี้ก่อตัวจากการแข็งตัวและการเย็นลงของวัสดุหลอมเหลวที่เรียกว่าแมกมา ซึ่งมีต้นกำเนิดอยู่ลึกภายในเปลือกโลกและบางครั้งก็อยู่ในชั้นเนื้อโลกด้วยซ้ำ คำว่า หินอัคนี มาจากคำภาษาละติน อิกนิส ซึ่งหมายถึงไฟซึ่งเน้นถึงต้นกำเนิดที่ลุกเป็นไฟของหินเหล่านี้ กระบวนการก่อตัว การก่อตัวของหินอัคนีเกี่ยวข้องกับหลายขั้นตอน 1. การเกิดแมกมา แมกมาเกิดจากการละลายบางส่วนของหินภายในเปลือกโลกและเนื้อโลก สาเหตุนี้อาจเกิดจากปัจจัยต่างๆ เช่น อุณหภูมิสูง การเปลี่ยนแปลงความดันและการระเหยของสารระเหย น้ำก๊าซที่ทำให้จุดหลอมเหลวของแร่ธาตุลดลง 2. การอพยพของแมกมา แมกมาซึ่งมีความหนาแน่นน้อยกว่าหินที่อยู่รอบๆ จะลอยขึ้นมาผ่านเปลือกโลกและอาจสะสมอยู่ในห้องแมกมาใต้พื้นผิว ห้องเหล่านี้มีขนาดตั้งแต่กระเป๋าเล็กๆ ไปจนถึงอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ 3. การทำความเย็นและการแข็งตัว เมื่อแมกมาเคลื่อนที่เข้าหาพื้นผิวหรือยังคงติดอยู่ภายในห้อง มันจะเริ่มเย็นลงเมื่อเย็นลงแร่ธาตุภายในแมกมาจะเริ่มตกผลึกและก่อตัวเป็นโครงสร้างแข็ง อัตราการเย็นตัวส่งผลต่อขนาดของผลึกแร่ที่เกิดขึ้น การระบายความร้อนอย่างรวดเร็วดังที่เห็นบนพื้นผิวโลกทำให้เกิดการก่อตัวของหินเนื้อละเอียด ในขณะที่การเย็นตัวลงลึกลงไปภายในโลกช้าลงส่งผลให้มีผลึกขนาดใหญ่ขึ้น และ 4 การอัดขึ้นรูปและการบุกรุก หากแมกมามาถึงพื้นผิวโลกจะเรียกว่าลาวา เมื่อลาวาปะทุออกมาจากภูเขาไฟมันจะเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วและก่อตัวเป็นหินภูเขาไฟหรือหินอัคนีที่ทะลุออกมา หากแมกมายังคงติดอยู่ใต้พื้นผิวและเย็นตัวลงที่นั่น มันจะก่อตัวเป็นหินอัคนีที่รุกล้ำหรือพลูโตนิก ความสำคัญในธรณีวิทยาและประวัติศาสตร์โลก 1. ประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยา หินอัคนีให้ข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยาของโลก องค์ประกอบแร่วิทยา และพื้นผิวของหินอัคนีสามารถเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสภาวะและกระบวนการที่เกิดขึ้นระหว่างการก่อตัว ด้วยการศึกษาอายุของหินเหล่านี้โดยใช้เทคนิคการหาอายุแบบเรดิโอเมตริก นัก จัดพิมพ์โดยวิทยาศาสตร์ธรณีวิทยา กราโนดิโอไรต์เป็นหินอัคนีที่รุกล้ำซึ่งมีพื้นผิวเป็นพาเนริติก ขนาดเม็ดสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า การก่อตัวของกราโนดิโอไรต์เป็นการตกผลึกที่เย็นลงช้าๆ ใต้พื้นผิวโลก มันคล้ายกับหินแกรนิตและไดโอไรต์ แต่มีเฟลสปาร์เพลจิโอเคลสมากกว่าเฟลสปาร์ออร์โธควอตซ์ตามแผนภาพ QAPF เกรโนไดโอไรต์มีควอตซ์มากกว่า 20% โดยปริมาตรและระหว่าง 65% ถึง 90% ของเฟลสปาร์คือเพลจิโอเคลส เพลจิโอเคลสจำนวนมากขึ้นจะกำหนดให้หินเป็นโทนาไลต์ กลุ่มพลูโตนิก สี โดยทั่วไปจะเป็นสีอ่อน พื้นผิว ฟาเนริติก เนื้อหยาบปานกลางถึงหยาบ ปริมาณแร่ธาตุ ควอตซ์พลาจิโอเคลสมีออร์โธโคลสน้อยกว่าไบโอไทต์ซึ่งแยกออกจากไดโอไรต์และแอมฟิโบล ฮอร์นเบลนด์ พลาจิโอเคลสมีมากกว่าเศษ2ส่วน3ของเฟลสปาร์ทั้งหมดเสมอ ปริมาณซิลิกา CO2 63% ลบ 69% ที่มาของชื่อ ชื่อนี้มาจากหินสองก้อนที่เกี่ยวข้องกันซึ่งมีเกรโนไดโอไรต์เป็นตัวกลาง หินแกรนิตและไดโอไรต์รากศัพท์มาจากภาษาละติน granum แปลว่า เมล็ดข้าว ซึ่งเป็นอนุพันธ์ของภาษาอังกฤษดิโอไรต์ตั้งชื่อตามสีที่ตัดกันของหิน เทียบเท่ากับการบุกรุก ริโอดาไซต์ โครงสร้าง ใหญ่โต คับแคบ แร่ธาตุหลัก พลาจิโอคลอส โพแทสเซียมเฟลสปาร์ ควอตซ์ ไบโอไทต์ แร่ธาตุเสริม ไมกามัสโคไวต์ ฮอร์นเบลนเด ไพรอกซีน องค์ประกอบทางเคมีและการจำแนกประเภท องค์ประกอบแร่ของแกรโนไดโอไรต์เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้หินอัคนีแตกต่างจากหินอัคนีอื่นๆ แกรโนไดโอไรต์ส่วนใหญ่ประกอบด้วยแร่ธาตุสำคัญหลายชนิด รวมถึงแร่เพลจิโอเคลส เฟลสปาร์ ควอตซ์และแร่ธาตุมาฟิกเช่นไบโอไทต์หรือฮอร์นเบลนเด ต่อไปนี้เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับองค์ประกอบแร่ของแกรโนไดโอไรต์และบทบาทของแร่ธาตุเหล่านี้ 1. พลาจิโอคลาสเฟลสปาร์ เพลจิโอเคลสเฟลสปาร์เป็นหนึ่งในแร่ธาตุที่มีมากที่สุดในเกรโนไดโอไรต์ เป็นกลุ่มของแร่ธาตุเฟลสปาร์ที่มีองค์ประกอบต่อเนื่องตั้งแต่อัลไบต์ที่อุดมด้วยโซเดียมไปจนถึงอะนอไทต์ที่อุดมด้วยแคลเซียม ในเกรโนไดโอไรต์เฟลสปาร์ของเพลจิโอเคลสมักจะอยู่ในช่วงขององค์ประกอบของแอนดีซีนถึงลาบราโดไรต์ เฟลสปาร์เพลจิโอเคลสมีลักษณะเป็นเส้นริ้วและสามารถมีสีขาวถึงสีเทาอ่อนได้ มีบทบาทสำคัญในการกำหนดพื้นผิวโดยรวมและรูปลักษณ์ของแกรโนไดโอไรต์ 2. ควอตซ์ ควอตซ์เป็นแร่ธาตุสำคัญอีกชนิดหนึ่งในเกรโนไดโอไรต์ซึ่งมักเกิดขึ้นในปริมาณมาก มันเป็นรูปแบบผลึกของซิลิกา CO2 และขึ้นชื่อในเรื่องความแข็งและลักษณะคล้ายแก้ว ควอตซ์อาจมีสีแตกต่างกันไป แต่โดยทั่วไปจะมีสีขาวใสหรือสีขาวขุ่น ในเกรโนไดโอไรต์ควอตซ์ก่อตัวเป็นเม็ดที่แตกต่างกันหรือประสานกับแร่ธาตุอื่นๆ ส่งผลให้หินมีความแข็งและทนทานต่อสภาพอากาศ และ 3. แร่มาฟิก โดยทั่วไปเกรโนไดโอไรต์จะมีแร่มาฟิก ซึ่งเป็นแร่ที่มีสีเข้มและอุดมไปด้วยแมกนีเซียม Mg และเหล็ก Fe แร่ธาตุมาฟิกทั่วไปที่พบในเกรโนไดโอไรต์ได้แก่ไบโอไทต์และฮอร์นเบลนเด แร่แอมฟิโบล ไบโอไทต์ ไบโอไทต์เป็นแร่ไมกาสีดำถึงน้ำตาลเข้มที่พบในเกรโนไดโอไรต์ มีลักษณะเป็นชั้นๆเป็นขุย และสามารถแยกออกเป็นแผ่นบางๆได้ง่าย ไบโอไทต์มีส่วนทำให้สีโดยรวมของแกรโนไดโอไรต์และอาจส่งผลให้หินมีลักษณะสีเข้ม นอกจากนี้ยังรับผิดชอบต่อพื้นผิวที่เป็นใบไม้หรือเป็นชั้นๆของหินในบางกรณี ฮอร์นเบลน ฮอร์นเบลนเดเป็นกลุ่มของแร่ธาตุแอมฟิโบลสีเข้มที่มักพบในเกรโนไดโอไรต์ ปรากฏเป็นผลึกปริซึมที่ยาวหรือมีลักษณะคล้ายเมล็ดเข็ม ฮอร์นเบลนเดอาจมีสีแตกต่างกันไปตั้งแต่สีดำไปจนถึงสีเขียวจนถึงสีน้ำตาล ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบทางเคมี อาจมีปริ
ครับก็มาดูจบด้วย Popeye Bun นะนี่คือ M People นะนี่ครับจะเป็น M People นี่ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วข้างบนก็เป็นฮันเบเดแล้วก็กลุ่มนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็มาถามกันบ่อยแล้วผมก็จะลืมนะฮะคือผมเที่ยวดูเยอะหลายเว็บนะฮะ คือผมก็รู้หมดแหละแต่ว่าคือจำชื่อไม่ได้แค่นั้นเองนะ อ่ะก็มาให้ดูแล้วกันนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็ M4D นะ M f i b o นะยังเรียกผิดอยู่เลยก็ขอบคุณมากครับผมจะมาลงที่ YouTube บ่อยๆนะก็ติดตามดูแล้วกันตามชื่อหินนะครับ แล้วก็มาขอบคุณเว็บไซต์ต่างๆด้วยนะอย่างที่ผมเข้าไปให้ดูนะครับก็คือเว็บไซต์นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ มาหาดูได้ตามเว็บไซต์ Google แล้วขอบคุณ Google นะครับที่บริการทั้งแปลทั้งภาษาทั้งพูดให้เราด้วยนะครับ